ไม่อยากเห็นหน้าใคร ก็มักจะได้เห็นเขาอยู่บ่อยๆ ยิ่งเกลียด ก็ยิ่งได้อยู่ใกล้ ขนาดบางคนถึงขั้นมาอยู่เป็นคู่ชีวิตกันเลยก็มี เวรกรรมมีจริง ผลของการอาฆาตพยาบาทมีจริง ในเมื่อผลของการอาฆาตพยาบาทให้ผลร้ายขนาดนี้ อะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ พลังงานความคิดที่เราไม่ยอมปลดปล่อยอารมณ์ออกไปนั่นเอง ที่เป็นเหตุ ลองสังเกตดูดีๆ เราเกลียดเมื่อใด ก็เหมือนกับเรากำลังทาสีบนผ้าที่กำลังจะเลือนหายไป เราคิดโกรธเมื่อใด ก็เท่ากับว่าเรากำลังตอกย้ำความคมชัดทางความรู้สึกขึ้นมาอีกครั้ง เป็นการเติมมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม ที่มีต่อคนคนนั้น ให้คงเหลืออยู่ตลอดเวลา ทั้งๆ ที่มันกำลังจะจางหายไป